สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะครับ สองทุ่มแต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังอยู่ คึกคักอยู่นะครับคึกคืนอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ริมหาดกันนะครับ อาหารการกินก็ มี เยอะเลยนะครับมีหลายอย่าง ให้เลือกซื้อเลือกหาได้ตามสบายเลยครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปที่หาดกันนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืน นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเดินลงไปเรื่อยๆนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลยนะครับ นั่งกินลมชมวิว สั่งอาหาร บรรยากาศคึกคักครับ นี่นะครับ ขนาดว่า สองทุ่มกว่าแล้วนะครับนักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่นะครับ ลม ลมเย็นสบายมากเลยครับ นะครับ นักท่องเที่ยวยังเดินเล่นแล้วก็ นั่งกินอาหารตามริมหาด เยอะแยะเลยครับ นี่ครับ ส่องไฟอยู่ก็ เป็นการหาวัตถุนะครับ วัตถุสิ่งของ นะครับ ก็จะมี ทีมงานหาวัตถุนะครับ กำลังสแกนหา ใช้เครื่องตรวจนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นะครับ เจอหรือเปล่าครับเนี่ย ยัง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  นะครับ นี่ครับบรรยากาศ ริมทะเลครับโอ้ ค่ำคืนก็ยังมีคนเล่นน้ำอยู่เลยครับ ยังคึกคักอยู่เลยครับ ช่วงนี้ก็น้ำลงแล้วครับ น้ำสิลง บรรยากาศ ยามค่ำคืนครับ โอ้ นักท่องเที่ยวหลายครับ นั่งรับลมรับบรรยากาศ ลมเย็นๆครับ สังเกต สังเกตต้นข้าวครับ ลมพัด โอ้ลมเย็นดีเลยครับ พ่อบนน้อยน่ะ เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้ว ยังครับยังยังยังบ่พอ คนก็สิหาไปเรื่อยๆแหละครับ โอ้ลมเย็นดีครับ นักท่องเที่ยวก็ยังลงเล่นน้ำอยู่ด้วยครับ บรรยากาศยังคึกคักคึกคืนอยู่เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ